Lost cause, a fast life. She ain't taking any prisoners, and she's just playing. Loading the bullets with my blood in the round. Yeah, she's a sweet six shooter. She knows how to get down into the.
สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมS Eleven Channel เราอยู่ในเกม minecraft hardcore survival จุ๊บจุ๊บ and จุงเบยนะฮะ วันนี้เราก็มา เป้าหมายของเราสำหรับวันนี้คือ สร้างบ้าน แต่ก็ถามว่า คิดว่าจะสร้างเสร็จไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็อย่างน้อยก็วางโครงร่างของบ้านไว้ก่อน ถ้าไม่เสร็จก็ part หน้าค่อยมาทำต่อ สำหรับการลงเหมืองนี่เดี๋ยวผมจะลงหลังจาก สร้างบ้านเสร็จนั่นแหละ แล้วก็เอานี่ แล้วก็ อุ้ยใช่เราต้องไปเก็บกระจกมาด้วย ไม่ได้เก็บกระจกหรอกเราต้องเผากระจกหรือไม่เผาดี ไม่เผาดีกว่าไหนๆก็เป็นบ้านไม้แล้วทำเป็นแบบ โอ้มืดแล้ว ทำเป็นแบบ ตรงนี้คือวางตรงนี้ก่อน แล้วค่อยมาตรงนี้ยาวมาหรือจะหันหน้าออกทางโน้นดี แต่อยากให้หันหน้าเข้านี่แต่เขาบอกว่าบ้านที่สวยมันต้องหันหน้าออก ทางโน้นไม่รู้ แต่อยากให้บ้านแบบเปิดออกมาปุ๊บเจอ น้ำไปตกปลาเล่นอย่างสบายใจ งั้นเอาเป็นว่าหันหน้าบ้านมาทางนี้แต่ก่อนอื่นขอใส่เกียร์หมากลับเข้าบ้านก่อน ไม่งั้นก็อาจจะเจอ ซอมบี้และน้องสีขาตัวเขียวสีเขียวตัวขาโอ้ยตุยทุย สีขาตัวเขียวตัวเขียวสีขานั่นแหละ creeper แต่ถามว่าเอาจริงๆ creeper กับ ในหมู่ซอมบี้เนี่ยไอ้ monster เนี่ยผมกลัวอะไรมากที่สุดนี่เอาจริงๆผมกลัว skeleton นะ คือ ต้องเข้าใจว่ามันยิงธนูอ่ะมันเกรียนตรงนั้นอ่ะ ในวินาทีที่เราไม่มีลูกธนูอะไรไปต่อกรกับมันนี่เราก็ ถือว่ายังไงก็ต้องตี เราก็คงยากอ่ะที่จะตีมันตายโดยไม่โดนมันยิง ในขณะที่ creeper อย่างน้อยมันต้องรอก่อนไงเราก็วิ่งไปแล้วก็ตบไปเลยก็ได้ โอ้โทษทีโทษที อ๋อใช่เราต้องการ อะไรอีก ก่อนอื่นนะผมจะวางโครงร่างของบ้านผมก่อน ผมอยากให้พื้นต่างระดับ เอาแล้วไงทำไงดี อย่าบอกนะว่าต้องปู คือไม่ค่อยชอบบ้านที่มันเป็นพื้นต่างระดับ ระวังพื้นต่างระดับนะจ๊ะ อะไรประมาณนั้นเหรอ หรือว่าไงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ อ๋อ เอ้ย ประมาณนี้ได้ไหม ตรงนี้หนึ่ง โอ้หมดพอดี งั้นเราเอาบ้านประมาณนี้แหละ แล้วก็ เดี๋ยวค่อยทำบันไดตรงนี้ขึ้นไป แต่ตอนนี้ ทำโต๊ะคราฟไว้นอกบ้านตัวหนึ่งดีกว่า ตรงนี้นี่แล้วประมาณนี้ โต๊ะคราฟนอกบ้านหนึ่งตัว เพื่อที่จะสะดวกเราก็เอาความสะดวกของเราเป็นหลักก่อน ก่อนอื่นก็ อยาก ใช่ไหมทำบันไดได้ไหม ตอนนี้อยากรู้แค่นี้ก่อน คือตอนนี้ต้องการบันได บันได เยี่ยม โอ้ย โอเค เป็นบันได ตรงนี้เป็นไม้ ก่อนอื่นก็เปลี่ยนทรัพยากรมาก่อน มานี้ หนึ่ง หนึ่ง อันนี้ถือว่าบล็อกแรก สอง สาม เราต้องเอา โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ you know เท่ากันไหมนี่ อ๋อ ใช่แล้วห้า โอเค เท่ากัน ไอ้เท่ากัน โอ้ย พูดผิดพูดถูก อ้าว ใช่ไหมอ่ะ เหมือนวางโครงบ้านผิดยังไงไม่รู้ เข้ามา อันนี้ต้องวางต่ำหน่อย สอง สาม นี่ แล้วก็ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม โอเค แล้วก็ทำอะไรอีก เข้ามานี่ แล้วก็ คือตอนนี้คิดอยู่ว่าจะ เอาไงดีกับชีวิต คือเอาแบบนี้ดีไหม แต่มันเปลืองไม้อ่ะ ทำไปเถอะ โง่ ขอรบกวนดิน ขอรบกวนดินหน่อย อ้าว มีอยู่แล้วบล็อกหนึ่ง เอาไปคืน โอเค แล้วก็ ไปเลย มางี้ แล้วก็ยังไงต่อดี อ่ะ เปลืองก็เปลือง เดี๋ยวค่อยไปตัดใหม่อ่ะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 เอ้า โว้ โอเคได้ ไม่อยากจะว่าอะไรนะ แต่เหมือนว่า คือ พื้นที่ตั้งว่างอ่ะ ว่างอ่ะเข้าใจไหม เอาใหม่เดี๋ยวแก้ไขใหม่นะ ต้องขออภัยจริงๆ คือพื้นที่มันกว้างๆไงเราก็คิดไม่ออกว่าเราจะทำยังไงดี เป็นบ้านสไตล์ไหนดีนะ แต่ที่แน่ๆไม่ค่อยอยากทำเป็นบ้านหินเท่าไหร่ เพราะว่า ขี้เกียจขุดคือต้นไม้มันขุดได้ตามพวกนี้อยู่แล้ว ขี้เกียจทำอ่ะอยากคือ บ้านหินมาอยู่ในแบบนี้ก็รู้สึกไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ยังไงไม่รู้เหมือนกัน เราเป็นบ้านไม้แบบ เหมือนว่าติดเกาะอะไรประมาณนี้เลยต้องมาทำบ้านอยู่ อาศัย ดังนั้นเราต้องเน้นเรื่องความสมจริงและความสวยงามแต่ก็ช่างมันเถอะเอา เล่นให้สนุกก็พอแค่นั้นแหละ เอาใหม่เอาใหม่ด้วยความรวดเร็วด้วยความรวดเร็วquickly ตรงนี้ 2 3 4 1 1 2 2 3 4โอเคนะ แล้วก็เข้ามาหน่อย 2 1ใช่ไหม 2 3 3โอเค แบบนี้แล้วก็1 2 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 4 1 2 1 2 3 4 5 1 2ว้าวพอดี โอเคไม่ใช่อะไรแล้วก็เราทำไปอยู่แล้วเมื่อกี้อ่ะ ยังจะมาว่าพอดี นะ ตรงนี้เป็นยังไง ถามว่าตรงนี้เป็นยังไง ใส่มุมให้หมดเลยดีกว่า คิดเอาเองนะ เหตุผลเดียวเนี่ยแหละคิดเอาเองมันเลยเสียเวลาอยู่เนี่ย เอาเป็นว่า วางโครงร่างไปก่อนดีกว่า แล้วก็ยังไงต่อดี ตรงนั้นปั๊บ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  คือตอนนี้ต้องเข้าใจว่าเราต้องจินตนาการไว้ก่อน ว่ามันจะประมาณไหน เอ้า ตรงนี้เล็กไปนี่ ใช่ใช่ตรงนี้เล็กไป แล้วก็ คือเอาจริงๆอ่ะเห็นนี้จะสร้างเป็นประมาณ เป็นบ้าน2ชั้น2ชั้นหรือ3ชั้นเอามีมากกว่า1ชั้นแล้วกันนะตอนนี้ แต่คิดไม่ออกไงว่าจะสร้างแบบไหนดี ไม่เป็นไรตอนนี้เราก็ แปรรูปก่อน โอ้โห ไม่ค่อยจะรกเลย แล้วก็ เมื่อกี้เสียง น่าเสียงแมงมุมอีกอะ รอบที่แล้วก็ซอมบี้มายังมาแมงมุมอีก คือต้องเข้าใจเลยว่า มันมีพลังงานบางอย่าง ซ่อนอยู่ ไม่มีอะไรมากฮะ ตอนนี้เราก็ เอาเป็นว่าอุ้ยพังพอดี เอาเป็นว่าเดี๋ยวจุดนี้ผมค่อยไปทำ ต่อไปผมตั้งใจล้อมรอบไปตรงนี้ คือ แบบ เนี้ย คือแบบเนี้ย คือแบบเนี้ย คือแบบนี้ มาอย่างนี้มาอย่างนี้ ประมาณนี้ได้ไหมเอางั้นแล้วกัน เดี๋ยวจะทำคร่าวๆไว้ให้ดูก่อน แล้วผมก็ เดี๋ยวค่อยมาทำหลังไมค์ต่อ เพราะว่าเรามีหลังจากวางโครงร่างแล้วเราก็มานี่อีกที สำหรับตรงนี้ก็วางโครงร่างไปก่อนนี่แล้วไม้ตรงนี้ผมก็จะ ทำเป็น หลังคาแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นไป สุด โอเค ก็ตามนี้ แล้วกัน โอเคนะตามนี้แหละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าชอบกดไลค์สนใจกด Subscribe กันได้ บ๊ายบาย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  โอเคสวัสดี